เมื่อสวงคาแค่แผ่นซีดีแอนบีสามความสั่งสอนธรรมาราสักูชีป่วยมาทีอาเซงยกี่นึงแสนึงเห็นขีดบบบเข้าเจ็บแต่ขวาในศีร่าอาเซงยกีนึงเขามาครึงหนึ่งเจ้าตีเบงลาเป็นบุคคลจ้ามาเมืองเยอที่เปิดเทศจ้างกุบบอกจ้างอันดี ร็คุณในการพาเป็นเจ้าเขาจะอยากจะลเกีมากอานการเปลี่ยนวันบัตร้างเที่นี่กลุ่มนี้อุอเอาดินก่ออท้ายืเองมันจะหานไปที่เป็นค้ายป่าน้ำจี้จ้าเบิออกกินก่อเที่ยวท้ายื่อช่วยฉันได้พวกเจ้าตี่เมืองอะไรยานจากเสียหนึ่งที่คามาเมืองหนามาตีเอออ่าก็ก็ขยายยห้อีกเงเออเบจากแจกเป็น้ายป่าน้ำจี้จ่าชาววานเนี่ยที่เม่อกลางวันจะออก อันกึศอันดีคุณดนมากกว่าทำมาใช้สื่อคุณดนมากกว่าใช้สื่อน่ะจะมีการวัดออกพอึ้นการวัดออกได้อันล่างนรันก็าการวัดจะออกมาจะเปลี่ยนแปลงตลาดอานาั้อนใได้ดมากเพราะไดมาคืออยางบานหนึ่งบ่าอาท่าการาสเียเมื่อวันอไป็นห้องน้ำมันจะหอเป็นน้ำชี้จ้าเป็นขายป่าน้ำชี้จ้าเนจดว่าเอาจุันโดนบางเท่ไว้ไปการในแรองเอาคาในคละผ่ายเจ้า พาาสัากีมทธากรอฮีเมสังมานอนอูบุบเฮ้าใจระวางหลังนู้ดไม่จาบ,บ่าจีนหัมกามกรมีต่อใครไดนึป่ป่า,ใา,น,น,น,าในใครเป็นบุคทาเจ้งจะเฮาเรกเอาาเฮตออกมันย้อนใครนี่ป่านนใครเป็นบุคทาจะเฮาเรกเอเฮตใจคาแดถ้าจะามาบงด้วยนะจีนหัมกามมาตามีพิกาวอพิกาวาลูกชาเช่ยวชื่อเมาเอ้ย อาหารกับบุ้ค่าจะวาออกเช่วใบเจียนาะอันใครไล่ใครเปลี่ยนนั่นก็รอท่าเฮดเอาจาสาาาาาานยาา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 พาาาานาาาาาราาาาาาเาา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 ายาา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 าเายาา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 เาานาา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 าปาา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 าีาาาาาากาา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 ากาาาาาานาาาาาาากาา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  แปอาเชนสิงชกันตายก็ใครเีนวิทยาทิก้าทนเอาชัติสมาธิน,าน,น่าหนายเฮ็ดเจฮดูชิบพวกอาเชนสิงเชกันตายเออวิญญาณติสมาธิไอมยึดหนอพ้องน,นองตั้งอันเป็นยางเทาเฮ็ดได้เกลยกันรู้ยึดหน่อพ้องนอนวเป็นชัติสมาธินั่นนาาหนที่พกอาเชนสิงกันตายเป็นพารูออันนัเป็นญาณนานนะหัทุกขาว่กข้ามใจเก่เฮ็ด ชียรเชิงเจนี่สดงผ่าอันใดแยียหนอพ้องหนอคลองหนอกนีห้าเขาหุบของแงจ้งใจอันกำชีชิสีได้ทายเขาว่าชีนนะนี่ปานาอายันที่เขาว่าลยพอเามีชีสีได้เขากว่านี่ปา,น,น,าน,นเขาว่าเด้ก็ว่ามีชีสีได้เรียกว่านี่ปานกว่าเนี่ชีสีได้แก่กวรเขาแก่นนะการได้ป่าที่ปานอันพิษอาจจะหน้าตานามพิษตามในช่วงพิษ Phục xã Hòa Tạ ngọt ngọt như thế này. Sư-la-mi-a nằm trên nương này. Mẹ chàng bố chốt kín, máu rừng, máu trái. Phạm Hòa Tạ nương, nằm máu trái rừng này. Quang thịt bọc, mấy Bữa nay, đại chiến ngoại hợp nghĩa của quốc này. Nằm máu trái rừng này, nằm lại rồi. Kinh hồn gắn, chặt sáng chàng nó rút. Mươi phục bơ hương, xa nải rồi đó. Rủ nằm hốt gắn, cắt rút quàm chín. Nằm lại rồi. ว่าแบบนี้ก็ไม่ินสีไดนะ้นี่ดา,เ,าเ,เช่นนีหาเซ็นดึเชนนเชนนี่อ่างกาสีเบิงแล้วก็นาสามเบิองอ่างกาสีเบิงนั่นหนึ่งใจแขวมันจาย2หาขีนียผ้ามินเย้วหอกตาทุกป,ปอมันจายชามเสนอจ่ายที่ชีตีจจ้วงชีงนะ่ะไม่เป็นอ่างกาแลักันน่ะอากาศตาที่ฮับได้อัดบด้ังคิัญนาที่่าเด อันคือทีอันก็เหมือนกันก็อย่างเดิมการ้าลักษณะให้เป็นนั่นตูเฮ็ดชบเส้จาจเหมือนตูเฮ็ดนี่ห้ามกินเน้วัวเนื้อไก่ห้ามป้อไก่ห้ามถือกคอไก่ห้ามจีงกอหมูเ้ายังกินเนื้อหมูอันนั้ากินเน่บอกอ่าใจเป็นแจงหมูอัน้งกินเนื้อไก่บอกว่าใจเป็นถึอนคอไก่อันน้งกินปลาบอกว่าใจกวนหาปลาป้อห้ามกินกวข้นกอกห้ามกินปลาเนี่ยห้ามหาปลา ก็นใหม่ฮะกูก็อั่นจิ้มหมููตนึงก่นไ่ม่กินใหม่ก็นใหม่ะกูก็อั่นจินไก่ไก่นึงก็หนายเอออันไก่ใจหมูใจปลาายันตเขาคือน้อกัดแน่นๆนึงการปรก้วเนื้อเชียตางไก่เาว้ยนหน้าีเยอไก่ายนั่นก็ย่งเม่อกี้บอกเลยเออคนอันใจชอบใจ่นเอาไก่จเอาเมื่อกี้เน้อบพควาินใเรเอาตเติกงช่วงเหน่ง ไก่เลยมาหลายกอนใจตูเฮ็ดชอบใจหินใจเมือนใคกินเนื้อไก่ามเงินกลไปก้ข่าไก่กวข่าไก่ใครวิ่คือก็ไก่ปันใจเมือนควายแบบนี้ควาเล็ดนี่งนั้นอากาสีเบือาก้านิศแล้วกระนาดซาเปือควายิษบอกว่าชีชีได้ก้นอะไรยากอีกวายเออนะชีกวางยากไ่ชีพีเออไม่เดียกยากไมพีได้ กวยหนหากีนกางวันไม่เยีบบดปมนอมงจาลายเห็นกบู่มูเมื่อผีอ่ะมีบดมีปุไมีน่มยงกว่าดังไไปดังวเยียบบดเหยียบบุกเหยี่มงก้นหนัเบ่งเลยก้วยกวยอเป็นเลยผีเชนผีอ่ะเาีไม่เช่นสางเลยให้เดือดน่ยมีจูปอตุงเนี่ยมียิ่งมีใจอย่างคิดกลับไปช่วยเมื่อสางอันมีจู้อตเนี่ย้องอานหน้าโป่งด ใจกวนยิงก่อนนี่จะกวนตายก่อนนี่มึเจะหลวงป้านี่เมื่อวานจำไดกระเจนนะเจ้าสาวราอุจจารกันเมื่อฉางไห้กวนยิงขำกับเป็นได้ขนาดไหนตามันจะหดกับเป็นได้ไม่ยิงก็กลับเป็นชฉางกวนตายก็กลับเป็นชฉันพอเป็นหน้าบุ้งหนึ่งอันนี้จะกวนยิงกวนรใจมันกับเป็นได้อย่งเมื่อฉังอ่ะเออขี้อันเป็นไอ้ฉันก็เปืออันนี้ยู่บ่อดูไม่เป็นหน้าบุ้งหรอกไว้แต่กลับมากวนยิงอันนี้ใส่กับมากวนรใจนี่ นี่ใจหลู่ป้าหยู่ป้าเขาเว่ยแตว่าชินาช้นผีอันเี้ยชิ้นสางชิ้นช้างอันเ่ง้นชิ้นอาลี่ยาอา,อา,ยา,าลี่หยาเจ้าไม่ได้เจ้าไม่ชิดสังเลยมักก็อาจาล้านลองมากเลยมากไม่สี่บาเลยลองมากถีก็นเนพรการแปลว่าแกมมากเลยแกมมากพอกแกมมันเจ้าก็เป็นมากเลยแกมมากหนอมากเนี่บอหนอนพวกนอกเห็นไหม แก่ม,มากป้อมมากเจ้าก็เปียนมากเพราะวันมาก,มมากหน่อมากเนันควาด้องอันถังร้องทางเราบม่ไทยนั่นเอาขีข้อเขาเนั่นตาหยาบเยะได้เวยเกี้ยวใหม่นั่นมั่นใจว่าถัง้องช่างเป็นการมาหนึ่งดองเป็นการมาหนึ่งป้อยเป็นการมาหงม,มาเากิตะเกีบอัมพูเดเ็กปรามมักตะอ้ะอะมา,ายอยมือบอว่านี้เะเลยเคยเนอ่านหัวล้านหัวแสนมันควรมาถาตีเนอ เมจังมาเชี่ยวฤดีจังมานตาบ้านไว้แขนหนึ่งถ้ามาขาเราฤดีได้เขาเรื่อครับเก่าหมื่นเมื่อก่อนไม่แฉนเก่าหมื่นเรารู้ชางร้องมันดีเชีก้าหืดตัดได้มันกี่ถุงเราจิ๋วไร้เลี้ยงมันมาที่นี่วมวยเลี้ยงกวนเมืองวนไทยเข่าเมืองเชียงใหม่ถ้ามาตัวเฮ็ดนในไทยถ้ามาไทยเข่าเห็นในเชียงมันไทยอันนี้ในเมืองเชียงใหม่ก็เหลือไว้เท็ดไว้ชางร้องเป็นย้านก็เลยเงินเขาเชียง ให้ฉาคอมเฮ็ดอ่ามันจะการพอกอบเฮ็ดเดอมันหลุกการมาหน้ามาให้ฉางมาให้ป้ยฉางร้องพะหูดช่างป้ามาเจ้าเดรร้อ,องทมหนอแก้มหนึ่งป้อยมาต่างกินเยีให้ฉางมาเฮ็ดขามเพ่งไม่จรงร้องเฮ็ดมันเด่นหืมือมันรับเดอนี่นเขาวอยเดอมาเน่ไม่ชานาจ้าพอถึงมาำเ่งมาแกะตากดีอ จแต่แต่ตากสีไม่จึิงในเมื่อมัต่อหัดขีบบอลที้งกะเนียวนะจ้องฉันีผู้เฮนุ่งจมมจะเหม็นจําเบ่งอันี้ป้อมกับจองบอลจะว่าจิ้มหมาหมอลิปนียิ่งหมอลิกขนาดเทอมนี้ป้าแังเนี่ยบอลหนึ่งหมอลิปให้ช่างแอบหมอลิปมันมีโูเฮนว่าหนึ่งพอบอลที่ก็หมอลิปให้ช่างมันหมอลิปมันหน้องเหมือเจะเออมา่กะลีิจัดชิชินย่เฉียอยู้วย กาแปลว่าเจอกลัก ует, ลกกวเรื่องวัวไกวลินพวกผองลินเรื่องเฮ็ด่างเฮ็ดห่างร้องเนี่ยัวนั้นไก,ก,ก่จ้องมวนเจ้านั่นบอ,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 อลีกมาแย้าหนึ่งปีหมอหองลมว่าหมอหลับหมอสวนาเขาเอาส่วนเขากัเฮ็ดทางทางให้ดูเหมือบนบางบอกบอกกปินั้งเงินหนังไต้แต่ตั้งเป็นกยู่ใบหบอกด้ตั้งหลงสองหลงไงหมหน่าจ้งทองหลงนิ่ลูกไผ่ ต่เ่ินตั้เป็่ย่มมก,ก็หวัวนานนะตาลีโกเขาวน่น,นะเออปร์งกตาอ่ะเออปายนน่จตัวในไ่เขย่อยู่จังเพราะว่าอานี่ไม่ได้นีอายมืออยู่จังนะเป็นนให้สั่รัขี้ข้อ,อนะน,ะน,น,อนีไว,ว้ดูบนนี้นางชาขาไหลจัาหนังไักขวายันดูอ่นขย่อยู่จังเพราอยู่จ้างหมดีเ่าเลยนะเออตัวบิที่อยมมอาาู่มาเมื่มาเนี่าว้งคิดสอีอะมัใ้สั่รัเะ ให้ชาานเทศบานได้เงืองือักงือชุมนิยชุ่อเล่ายไก็เอาลวดจากีนุกเยืยวลุกสารการเขาเทบานบอกว่าไอ้หัวลวดเขาก่างายไไว้เนั่นทางไอ้เทศกู้ชูวไม่ได้ปตงคดึมันักเงอเข้ามาถางวาเงือเป็นเบาลันร้อนลกหนามานให้สาวเศได้เจ้าชวนนีมีกับผูวันกูอื่นผู้ย่องเอาเน่ะกูมว่าเรก่บางนี่เวนะเอันแนมอาริยาขัแนมเียดเนี่ย ดาวฉีร้องเลยมากีมากมาน่าผู้ใช้ว่าฝนใต้บาทพันเนี่ยนั่นเอาผ้าแพันเนี่ยบอกงามแป๊วนะพันเหน็่ป่าลี้ด้วยนะเท่ากับปาลีด้วยพันเนี่ยสองอ่ะควานดีอันใดเฮ็ดอันนั้นเหตุมานั่นเหตุนั้นมาว่าลองตั้งอันเป็นข้างว่าเดสดเหตุดูใบจายยอดลองตั้งแต่ที่เป็นกับตั้งนานพระราชพันนั่นอันห้าเบาลองตั้งอันเฮ็ดมานั่น ความดีมันเ,นเอออันเข้ามาให้ได้เป็นรองอะไรนะรองอะไรเป็นทั้หลังเ,เอาตา่งงานสมาทิสิด้วยหันตุค่าเจจาข้องหวัดดัชนีจิตจเอาปัญญาญาสมาจกกะก็บ้าหนว่าตุค่าเจจาขาดเจสิแก้หนุ่มและอันใจเก่าไปอาจา้าข้องว่าผ่านะาิตจจางอันนี้ข้องหวัดลองมากเราเอาเอ,เอนะรองนนรอ,งงอ,าางองะไรไม่ฉีดรองตัวทิงอารัฐธรรมากุลตรองพอรองอัตักก็เอาเป็นฝน,นเป็นพัน ผันหนึ่งชาติพันธ์ชาตาพฏนิพันธ์ชาติป่านได้บอกอาสังความตาเอาขึ้นหนังตำแหล่งเขาห้าังเชียงกับเยี่ยงฉันหนึ่งเมืออหมูหมามาเม้าก็นชาดหนึ่งสองปิจ่ายนำหน่ายที่พ่อเาอยู่จะทำมันเก้าไว้ปิจจ่ายนี่ชาวเน้อที่ปิจจ่ายดีฉาดปิจจ่ายที่ฉาดปิจจ่ายหันตูวเขาพังลงว่าเลืลงว่าเปมนวหมื่นึ่ะเหือเนื้อนึ่งที่ปิจจ่ายนำมีเขา เจ็บปีกอะไเีเขามันเกาะเข็ดแต่ว่าตวงอาอึ๊บอันไม่ดูโค้ดอันไม่ดูเนี้ยอันมีเฮยมีเย่ม่อ่ามีหรอเจ้าเบิงเขาที้คิดยจังเงาไม่เงาดอกไก่ฉิงห์อันนันใบเจ้าเบิองเขาคนมีขี้คนอานาวหนาพเด็นาวให้เขเงีก่าว่าจ้ามาองะก่้านทอีเพลเนี่ยเป็นปีศานะแต่ผีเจนขี้จงเบิ่งนะเว้นมีเบิ่งกวนเนี่ย เมืองวนเมืองวนรู้เขาให้จะเมืองไหนไ่ใจเมืองไทยมีคุณออกขาไปแจะเมืองเมืองไทยจังหวัดเชียงใหม่มีนาจังหวัดไปแต่เมืองเขาอํเภอใดชาเกตมีนาาเภอจะเมืองเขาหรือเด่นเป็นขาาหมดเพียรอยู่ด้เยีย์เป็นคาเขางเที่ยงเลยป้อพีเข้าในทำหยาบช้งกาเจ้าอาเภอมาห่อเขาได้กว่าไรบ้าดีกว่าทเสด็จนเกา